ตอนนี้ก็คือสักขอบตาเป็นไซส์ใหญ่ไป
ครับ
ตอนแรกคิดไว้เป็นไซส์กลางใช่ไหมคะ
ครับ
กลัวจะใหญ่ไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เจพี่ Jeab ให้ทุกคนดูก็คือเนี่ยค่ะไซส์ใหญ่ ขอบตาน้องไม่ใหญ่เลย แล้วพอตอนหายค่ะ เขาจะ บางลงกว่านี้นิดนึง เพราะตอนนี้ต้องมีความบวมทุกคนสักเสร็จจะต้องบวมนิดนึง มันก็เลยจะดูบางคนกลัวจะใหญ่ไปนะคะ อันนี้ก็คือลายตอนสักเสร็จเรียบร้อยเลย เสร็จใหม่ๆเมื่อกี้เลย ตอนหายจะเล็กลงนิดนึง เพราะว่าหายบวม แล้วก็ความโตของของเส้นก็คือพอดีสวยแน่นอนเลยค่ะ สองข้างคือแบบเดี๋ยวพี่ Jeab ไฟตามมาเป็นนะเนี่ยสวยคมงานพี่ Jeab เป๊ะมากๆนะคะ ตอนทำเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บจริงๆนะ
มือนิ่มมากครับ
มือนิ่มมาก ตอนแรกกลัวไหม
กลัวครับใจมันกลัว
ตอนแรกคิดมาไว้ว่าแบบกลัวหัวใจเต้นตุบๆเห็นบอกเนาะเห็นดูพี่
ใช่
Jeab มาสองอาทิตย์เอง
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดสินใจอีก สามสี่ วัน
ใช่ครับ
แต่เลือกงานที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกินยาแก้อักเสบ แล้วก็ดูแลรักษาถ้าเกิดจำอะไรไม่ได้ส่งข้อความถามพี่ Jeab ตอบตลอดเลย
ครับ
ตอบไวมากนะ จริงๆแล้วแล้วน้องก็มาตรงเวลานะคะ
ครับ
วันนี้นัดกันมาสวยมากๆ ตาไม่ค่อยแดงเลยอ่ะ สวยมาก เส้นสวยนะคะ น่าจะชอบ พี่ Jeab ให้ดูไปแล้วข้างนึงคือ
ครับ
สวยใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูสองข้างแล้วกันงั้น
ครับ
แป๊บนึงนะ ดูดีว่าดูสองข้างมันจะยังสวยอยู่ไหม
สวยครับ
สวยมากไหม
สวยครับ
โอ้หายหายมาจะโคตรสวยอะติดแน่นอนนะคะ ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลย อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ มีไซส์ใหญ่กับไซส์ใหญ่พิเศษที่เส้นออกมาจะติดสวยมากๆเลยนะคะแนะนำเลยนะคะ นี่ก็แบบนี้นะทุกคน โอเคขอบคุณค่ะ